สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> ไทอุดรมาแล้วเด้อ ใครอยากกินแบบพริกดิบกับทอดปลาส้มข่อยสิไป เบิ่งฝนอยู่พุ่นนะฝนกระตก ไปไปไปข่อยสิไปเด็ดก่อนคลิปเด็ดข่อย เฮ้ยไปไปเร็ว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 ฝนกระตกพุ่นนะ เด็ดเอาบักพริกก่อนอยากกินบักพริกดิบอ่อนๆดีแซ่บ นี่เอาจักสามหน่วยก็พอละ นี่เขาบ่ต้องล้างเพราะว่าฝนมันตกใส่แล้ว นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไปไปไปเปียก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  อืมเห็นไหม เด็ดมาแล้ว มาเดี๋ยวเราก็จะมากินข้าวกัน
มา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  นี่วันนี้กินนี่ด้วยนะ
อ่า เนี่ย
กินบ่
ตีนไก่
อืม
นี่อันนี้เห็นป่ะเนี่ย
อืมแบบ
ส้มปลา
ปลาส้ม
ปลาส้ม
อืม
แล้วก็ตีนไก่
สงไก่
แล้วก็ผัดบักบวบ
มัน
เออเดี๋ยว stop แป๊บมากินข้าวกัน โอ้ยนางคิดหมอนี่แล้ว
นั่งไก่บ่ข้าว
นั่งอยู่ไก่หมอของเขาอีกแล้วโอ้ยเดียจานเพราะว่ามาโอ้ยเงือดไหล มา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  เอาเขาจักบาท ฮะ พ่อป่ะเนี่ย
อ๋อ
เอากี่บาท
บาทเดียว
บาทเดียว ไม่พอก็ตักเอาหน่อย
อืม เออ
อืมไป
ไม่เดียวพอ
ไป เอาเดี๋ยวซ้อนอ่ะ
นี่ได้แล้ว
ใส่แล้วไปใส่ โอ้สูงบินต่ำเนี่ยแต่มาแตะเสาเนาะเตือนไว้แต่
ฝนตกก็มาแต่เช้า
ฝนตกฝ่ามา มาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำกัน
กินข้าวเออ
นี่ อันนี้คือคลิปเด็ดค่อยค่อยไปเด็ดมาบ้างหันนะเด็ดบักปีกไม่กินกับส้มปลา
อืม ลองกินผัดบวบให้ดูหน่อยดิแซ่บปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินส้มปลาครับ
กินปลาก่อน
นี่ แซ่บได้เนี่ยโอ้ยมีข้าวเหนียวเนาะ
อืม นี่อันนี้ผัดบวบฝีมือพี่นัทนี่
อืม มันมีข้าวเหนียวมากินกับส้มปลา
นี่ ไอ้เบอร์แช่ข้าวเหนียวดิ
อืมขายแบบพริกด้วยน้ำ อืม
ได้ปะ
เผ็ด
อืม อืม มาชิมของเมียเยอะมา ผัดบวบ ผัดบวบ ลองดู
แซ่บได้แบบพริก
โอ้หนูก็กินกับไอ้เด้อ
จากต้นมาเด็ดสดๆมาได้เนี่ย
อืม ตักข้าวมาคนละจานเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวกันเด้อ
มาเด้อมาเด้อหอมกันเด้อ เพราะว่าเขาประเด็ดมากเพราะต้องล่าง มันฝนมันล่างกันแล้ว
อืม ไหนชิม ก่อนไอ้ลืมอย่างหนึ่ง หอมแดงเพราะเราไม่มี
ไม่มี
เพราะเราลืมซื้อมาจากตลาด
อืม
เราเลยไม่มีหอมแดงใส่
อืม
ถ้ามีหอมเจียวใส่นะอร่อยมาก
อร่อยไหม อืม อ่ะ อ้าปากหน่อยเริ่ม อืม เออไฟปอดนั่นละบาด
อืม
อืมยังน่ะ เออนั่นแหละมากินต่อ <laughs> ได้ที่ข่อยละบาน
น้ำก็ยังบ่อาบชอบทำร้ายเมีย บ่สวย
อาบเป็นอย่างงานสั้นฝนกันแล้วตัว
เดี๋ยวไปเล่นน้ำฝนดีปะ
อืม
ฝนไข่อาจจะหนุ่มปะ
ปลายังน่ะ
อ๋อจะกินโอ้ยสิเอ้ยจะกินปลาสลิดถามว่าปลายัง
ปลายัง
อืม พวกนี้ผู้บ่าวเนี่ยมาเคยล็อก เอฟ ซี แกะปลาสลิดเองน่ะมาได้มาได้ ต้องแกะให้อย่างนี้เด้เพื่อนหนึ่งจะกินเอา อ่ะ
อืม มีเบิร์ดว่าน่ะเห็นปะ
เออถ้าเป็นเนียนปลาหยางปลาหยางนี่
อืม
เอฟ ซี ดูเด้ต้องแกะให้เด้ต้องตักกับข้าวให้เด้โอ้ยเด้
ใส่แรงงานหลายเด้อ
โอ้ ยเนาะ
ผมสารนังสองแตงชอบความจัดสองแสง
ปลา ไม่ ไม่ใช่เป็นเป็นไม่ใช่เพิ่งเป็นนะ เอฟ ซี เด้อเป็นมานานแล้วอย่างเงี้ย เอฟ ซี แล้วถามเนี่ยเนียนนะปลาสลิดเนี่ยไม่เคยแกะเองไม่ว่าปลาทูไม่ปลาปลาสลิดแต่นี่กินเองได้
อืม
มากินข้าว
มามามา
ชอบจัง
อืม
อืม
ผมกินต่ำมาแล้ว
กินต่ำ นี่จะกินผัดบวบให้ดู ว่าฝีมือเราเป็นไงมา นี่หนูจะกินผัดบวบให้ดู
อ่ะ
ผัดบวบ
เออ อ่ามาปิดคลิปเลย
คลิปนี้แค่นี้เด้อขอกินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อ เอฟ ซี มา